ครับจัดรายการ5้าวันอ้เดียวเลยเป็นยังไงก็รู้เลยว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่ทำงานหนักมากค่ะเพรว่าอย่างหมวยไปแทนพี่หนุ่มก็แค่อาทิตย์นี้แต่ว่าที่ผ่านมาคือพี่หนุ่มทำตลอดแล้วก็คือพอจบจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะพี่หนุ่มไปนั่งรายการหมวยเข้าประมาณ11บเอโมงยีแล้วก็บางวันที่พี่หนุ่มทําเรื่องยาวๆพี่หนุ่มก็จบต้องแบบบางทีเกือบสามโมงครึ่ง ซึ่งได้เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่พลังเยอะมากแล้วก็ทํางานหนักมากอย่างของพี่หนุ่มคือเจ้าของรายการพี่หนุ่มคือต้องแบบทุกอย่างค่ะทั้งเรื่องภาพเรื่องแขกข,<อ>ข้อมูลทุกอย่างอะคะ่ะอย่างหมวยไปทํางานแทนพี่หนุ่มก็ทีมงานก็จะช่วยซัพพอร์ตแต่ของพี่หนุ่มหมวเข้าใจเลยว่าเวลาที่พี่หนุ่มนั่งตรงนู้นคือ,อ,อทุกอย่างโฮทุกอย่างทั้งภาพทั้งจังหวะ ของรายการลำดับของแขกรับเชิญจะต่อสายช่วงไหนยังไงพี่หนุ่มได้ได้เรียนรู้จากพี่หนุ่มเยอะนะคะเวลาที่พี่หนุ่มทำแล้วหมวยก็นั่งดูอยู่ก็จะเห็นว่าคือเหมือนแกวางแผนทุกอย่างลำดับ อารมณ์ของคนคือจังหวะของภาพจะต้องได้จังหวะของโฟนอินจะต้องได้ในจังหวะนี้เพื่อให้อารมณ์ของคนไต่ขึ้นไปแล้วมีจุดพีคตรงนี้แล้วจะทิ้งไว้เบรกได้ยังไงนะคะแล้วจะเป็นพี่หนุ่มที่ทำให้บรรยากาศของโหนและแสเป็นรายการที่สนุกแล้วก็น่าติดตามคือหมวยเวทธรรมก็แบบยิ่งทึ่งในความสามารถของพี่หนุ่มอะคะ่ะซึ่งจัดรายการทุกวัน อืมค่ะหมวยแค่ไปแทนไม่ใช่ที่พี่หนุ่มไม่ได้มาจัดนั้นแต่วันจันทร์เขาลางานเพาะอะไรครับผมก็จะเป็นอย่างที่หมวยได้บอกไปในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผลกระแสค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องรอทางพี่หนุ่มค่ะอืมเพราะปกติพี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มลาพี่หนุ่มจะลาแค่วันจันทร์กับันาคารเหมือนว่าไปขึ้นศาลอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือท้งอาทิตย์เลยค่ะอืม อย่างอาการล่าส like ุดพี่หนุ่มเป็นไงบ้างพี่หมวยได้อัปเดตยังไงบ้างครับวันนี้ก็อย่างที่อัปเดตไปในรายการหมวยก็คือได้ทราบแค่นั้นค่ะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาค่ะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยวจากเราแปว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรเป็นนิ่วอาการอาการในงานค่ะอยากอยากให้รอทางพี่หนุ่มแล้วก็ อเดี๋ยวจะลองดูทางโซเชียลมีเดียเพื่อเพิ่มพูดเองใช่ใช่ค่ะค่ะ้วพี่หมวยอย่างในแต่ละวันที่พอเราจัดผลกระแสเสร็จแล้วพี่หนุ่มเขามีโทรให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะว่าเทปที่ผ่านมาห้าวันมันหนักทุกวันค่ะก็ในรอบนี้อะค่ะหมวยไม่ได้โทรไปรบกวนแกค่ะคิดว่า อยากให้แกได้พักค่ะแต่มีแกโทรมาหาหมวยช่งชวงเช้า เช้าของวันนี้แต่ว,ว่าถ้าเป็นอ,อย่างครั้งก่อนๆอ,อย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็จะโทรไปถามพี่หนุ่มว่าเอ๊ะวันนี้ต้องก่อนจะทํารายการก็จะโทรไปปรึกษาแกว่าวันนี้ต้องยังไงดีเราจะต้องไล่เบรกยังไงเบรกหนึ่งเบรกสองเบรกสามเราควรจะคุยกับแขกท่านไหนก่อนดีทิ้งอะไรไว้ในออนไลน์แล้วก็บางทีพอทําเสร็จนะคะก็ก็จะมีบ้างที่ถามแก ก็โทรไปถามบางทีก็จะบอกแกว่าเออวันนี้หมวยรู้สึกว่าเออยังทําไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแกก็จะให้คําปรึกษาค่ะหรือว่าบางทีออบางเทปแกก็จะโทรมาก่อนเข้ารายการเองเลยโทรมาบอกว่าวันนี้ต้องไปแนวนี้วันนี้ต้องอย่างนี้ค่ะแกก็น่ารักกับโวยมากๆแล้วก็ใจดีกับโวยมากๆแล้วก็แกก็เป็นห่วงงานมากๆอะค่ะค่ะได้มีการให้กำลังใจกัน อย่างเมื่อเช้าที่พี่หนที่โทรมาอก็แจ้งเอาเท่าที่หมวยรับได้ครับอืมก็เอ่อเมื่อเช้าที่พี่หนุ่มโทรมาก็มีการโทรมาอัปเดตแล้วก็พี่หนุ่มก็อยากให้หมวยบอกกับท่านผู้ชมในรายการทางเที่ยงวันแล้วก็โหนกระแสที่ถามพี่หนุ่มมาหลายวันนะคะแกก็บอกว่าเอ่อน่าจะเป็นวันนี้แล้วล่ะที่น่าจะต้องบอกท่านผู้ชมค่ะหมวยก็ ก็ได้อัปเดตไปตามสิ่งที่พี่หนุ่มได้บอกแกก็ไล่เหลียงว่าเป็นยังไงก็ได้คุยกับแกช่วงสั้นๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วแกก็ยังเป็นห่วงงานของไลแมนวันนี้นะคะแกวางสายไปเสร็จแล้วแกก็โทรกลับมาอีกว่าเออเนี่ยพี่ก็ต้องแบบไม่สามารถที่จะไปงานได้จริงๆแล้วตอนเย็นก็มีงานสำคัญก็หมายถึงงานงานนี้นะคะที่พี่หนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์ ค่ะคุณกีได้บอกระยะเวลาไหมว่าต้องรักษาตัวนานแค่ไหนหรือเรียนเลยพี่ถ้เหมือนจะต้องได้ทําแทนกี่วันอืมก็ตามที่หมวยบอกไปก็น่าจะอาจจะต้องพักอีกระยะหนึ่งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรออัปเดตจากทางพี่นุ่มอีกทีนะคะค่ะไม่ต้องพี่แหมน้ำเสียงพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับผมน้ำเสียงเมื่อเช้าใช่ไหมคะก็เออก็ยัง ยังยังโอเคแต่ว่าก็จะไม่ไม่ได้สดใสแบบที่เราคุยกันเวลาโทรไปปรึกษางานาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะู้หญิงเขาจะเป็นคนที่มีความกังวลแล้วก็พลันขี้หน่อยนิดนึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเกี่ยวกับสุขภาพไรย่างนี้ค่ะค่ะหมวยก็ได้ก็คือ,อฟังฟังแกแล้วก็ก็พยายามใช้เวลาให้ไม่เยอะออเก็บ เก็บรายละเอียดที่แกบอกอค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากให้แกแกพักผ่อนแล้วก็พอหวังสายก็มีพิมพ์ไปก็พี่หนุ่มพักผ่อนนะคะขอให้หายเร็วๆอมค่ะเป็นหว่วงแกไหมพว่เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงค่ะพี่พี่หมยเคยมีเตือนไหมว่าพี่หนุ่มพักบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมวยเ,เป็นคนบอกว่าพี่หนุ่มห้ามลาห <laughs> <laughs> มายรู้สึกผิดเลยพี่หนุ่มห้ามลา พี่หนุ่มอย่าหายไปนะอหายไปเราใจไม่ดี<น>ะะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนหายไปแว๊บหนะึนะ่งชาวเน็ตเขาก็ตามแล้วใช่ใช,นะใช่ใช่ค่ะอืหวยแหละไม่ค่อยให้พี่หนุ่มลาค่ะ<อ>แต่ว่าพอช่วงหลังก็บางทีแบบเห็นแกททาทํางานหนักมากๆอะค่ะแล้วก็คือสามโมงบางทีก,ก็มีโหนกระป๋องต่อซึ่งแล้วก็ พี่หนุม่มยังมีอัดรายการต่ออีกนะคะมีรายการ,การแล้วก็พี่หนุม่มก็ยังมีงานบริหารของแกมีมถ่ายโฆษณามีงานงานของพี่หนุ่มเยอะอะค่ะ,ะก็ก็ได้เห็นเลยว่าแกเป็นคนที่พลังเยอะมากแล้วพี่หนุ่มทุ่มเทเกินร้อยในการทํางานนะคะมไม่ม่หมอีกของงนยอดถามันเป็นสิ่งที่เขานัดมาแล้วใช่ไหมครับว่าจังหวะนี้ที่จะต้องพบแพทย์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดย ิดนไม่หมวยเพิ่งชาปเลยค่ะจริงจริงรวกอัพเดตมีการได้อัปเดตอาการอะไรกันแบบนี้ไหมคะก่อนหน้าเวลาทำรายการทำงานร่วมกันเราได้บ่นไหมคะแล้วแบบเรื่องสุขภาพเป็นเนี่ยเป็นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แกก็จะมีบางครั้งพี่นนตกรู้สึกปวดคอแล้วก็เป็นกดไหลย้อนอมีมีปวดคอนิดหน่อยค่ะ ก็ไม่ดูแกแข็งแรงนะคะค่ะครั้งนี้ก็เพิ่งได้ทราบจากเมื่อเช้านี้เลยที่แกโทรมาทุกคนหมวยแกโทรหาหมวยประมาณ7จ็ดโมงยได้ค่ะเมื่อเช้านี้แล้วก็ก็เข้าก็คือบอกในรายการเที่งวันทันเหตุการณ์แล้วก็โอ้แต่แสเพราะว่าคนก็ถามมาเยอะค่ะแล้วพี่หนุ่มรับทราบไหมคะว่าหลายคนเป็นห่วโอ้แกทราบพี่หนุ่มหายไปจากหน้าจออ้แกทราบทราบค่ะเพราะว่าอย่างทุก ทุกครั้งที่บางทีพี่หนุ่มไปขับรถใช่ไหมคะพอกลับมาเก็จะบอกเลยว่าโหทุกคนถามหาพี่หนุ่มตั้งแต่วันแรกค่ะท่จริงด้วยความที่เรานั่งคู่กับพี่หนุ่มมานานแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์เอกซ์เซตขึ้นมาเนี่ยพี่หมวยรู้สึกยังไงบ้างมันเราต้องเจอเขาทุกวันแต่พออยู่วันหนึ่งเขาอ่ลางานไปยาวนานก็คืออ่านข่าวกับพี่หนุ่มเหมือนกับว่าเราสามารถทิ้งตัวได้เลยอ่ะ คืออ,อะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงแกก็จะแบบอย่างสมมุติสค,คริปต์ข่าวอันนี้แบบแกจะเอามือมาหมดตรงนี้ไม่ต้องอ่านหรือคือเวลาที่ทํางานกับแกจะรู้สึกว่า,ามันปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอันไหนที่ควรพูดอันไหนที่ไม่ควรพูดแกจะบอกเลยนะ ข่าวนี้ห้ามอย่างนี้นะข่าวนี้ต้องเสนออย่างนี้เรารู้สึกว่าเราทิ้งตัวได้เลยคือปลอดภัยแกจะคอยระมัดระวังให้ตลอดว่าอันไหนที่มันหมิ่นเมย์เราพูดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเราได้แกจะคอยบอกคอยเตือนตลอดค่ะว่าเออข่าวนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปโทนนี้ซึ่งเวลาที่แกไม่มาค่ะเราก็จะรู้สึกใจไม่ค่อยดีหมวยบอกพี่หนุ่มตลอดค่ะ ว่าเวลาที่ไม่มาเราใจไม่ค่อยดีออยพอพี่ไม่มาใจไม่ค่อยดีเราก็เลยโดนไปหนึ่งคดีเรารู้สึกไงไม่มาโดนไปแล้วหนึ่งคดีค่ะก็อันนี้พี่หนุ่มก็ช่วยอยู่นะคะ,ะทางช่องก็ช่วยอยู่ก็เนี่ยแหละคะ่ะถึงอยากให้พี่หนุ่มมาทํางานทุกวันเพราะว่าทํางานกับที่สบายใจมากๆแล้วก็รู้เลยว่ามันมันปลอดภัยมันเป็นที่ที่ปลอดภัยมากๆอเราไม่ต้องกลัวเลยว่า หรืออันไหนที่เราพูดแล้วมันมันไม่ดีแกก็จะแก้ให้เลยพี่หมวยพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะอันนี้ความหมายไม่ใช่อย่างนี้นะพ,พี่หมวยเข้าใจแบบนี้อะไรเงี้ยแกก็จะช่วยแก้ให้ใตอนนี้มันปปเป็นยังไงรับคดีคดีเหรอคะก็จริงๆแล้วเหมือนอาจจะต้องขึ้นศาลช่วงช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาค่ะแต่ว่าล่าสุดที่คุยกับทนายแก้วก็คือเหมือนตอนนี้ทางช่องกอ็ทางช่องเข้ามาช่วยอยู่แล้วค่ะตอนนี้ก็ มีการคุยกันระหว่างทนายแก้วแล้วก็ทนายของช่องด้วยกับทังช่องด้วยอะค่ะค่ะมีความกังวลไหมอยู่มาก็ตั้งนานค่ะก็ตอนแรกก็ตกใจนะคะเพราะว่าไปที่บ้านแล้วก็เออมีอะไรเสียบแล้วมันเป็นปึ้งที่เป็นหมายสารที่มามันเยอะมากไม่คิดว่าจะได้รับหมายสารเออตอนแรกที่ได้มาก็คือตกใจได้มาวันอาทิตย์ตอนบ่าย ตอนแรกก็แบบจะโทรหาพี่หนุ่มเลยแต่ก็เออไม่เป็นไรวันอาทิตย์แบบอยากให้แกพักผ่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็เจอกันก็เลยบอกแกวันจันทร์แล้วแกก็เลยบอกในรายการเพราะว่าบอกแกตอนที่แกเดินเข้ามาค่ะก็พอให้พี่หนุ่มแล้วก็พอพี่หนุ่มบอกก็อุ่นใจไม่ค่อยไม่ค่อยตกใจเ,เท่าไหร่แต่ตอนแรกที่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยตกใจค่ะค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าแล้วเราเป็นจำเลยที่หนึ่ง ค่ะเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยทีนี้พี่หนุ่มก็บอกว่าเออเราก็ทำหน้าที่ออของเราแล้วก็เราก็นำเสนอข้อเท็จจริงภาพมันก็ฟ้องนักข่าวก็ไปทำข่าวก็บอกเลยว่าสภาพของที่อยู่อาศัยเป็นยังไงเราก็นำเสนอตามนั้นนะคะก็เดี๋ยวก็ต้องต่อสู้กันอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่เราตกเป็นจำเลยครั้งแรกคะ่ะ <laughs> พี่หม,มความีกอง่า <laughs> พี่หมวยคือไม่น่าจะไปเกี่ยวอะไรกับ ม่น่าจะเฉียดอะไรเยอะใช่ใช่ค่ะเราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็รอบครอบแล้วแต่มันก็ยังยังโดนอีกค่ะต่อไปก็คงต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ค่ะแต่จริงๆแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าทีมงานก็ได้เช็คข้อมูลนักข่าวก็ลงไปทำมันก็เป็นภาพที่เรานำเสนอยิงมาว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะเหมือนเราเป็นคนสุดท้ายเหมือนพี่หนุ่มเปรียบเทียบว่าเ เหมือนร้านอาหารน่ะเออเราก็เป็นเหมือนไม้สุดท้ายแล้วเป็นเหมือนคนแบบเอาไปเสิร์ฟอ่ะถ้าเกิดว่าจะจะดาเนินคดีมันก็ต้องดําเนินคดีอ่ะร้านขายข้าวมันไก่มันก็ตั้งแต่คนสับไก่ที่พี่หนุ่มเปรียบเทียบอ่ะแต่เนี้มันแบบกับเด็กเสิร์ฟอย่างเราที่เป็นคนนําเสนอซึ่งน่าจะมีการชี้แจงได้ในชั้นศาลว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอย่างตอนนั้นครั้งแรกที่บอกพี่หนุ่มเลยอ่ะอาการพี่หนุ่มเขาเป็นยังไงบ้างเขาโกรธแทนเลยไหม เขางงเขางงว่าฟ้องได้ไงอ่ะฟ้องข้อหาอะไรเรื่องแบบให้ท่านนายแก้วมาช่วยแบบมาช่วยดูเลยอืแล้วแกก็เปิดดูเพราะว่าเขาก็จะมีบรรยายแล้วก็มีภาพจากโหนกระแสใช่ไหมคะอืมแกก็เข้ามาดูสุดท้ายแล้วพี่หมวยอยากฝากแฟนๆของรายการแล้วก็ฝากแฟนพี่หนุ่มเป็นตัวแทนะเออถ้าเราเป็นห่วงเราสุกวัลมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้เป็นนานว่าขึ้นค่ะ ก็สำหรับแฟนๆของพี่หนุ่มนะคะก็หมวยเชื่อว่าทุกคนคิดถึงพี่หนุ่มอะคะ่ะก็อาการของพี่หนุ่มก็อย่างที่หมวยได้อัปเดตไปในรายการที่วันทันเหตุการณ์แล้วก็รายการโหนกระแสก็ยังไงแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะหมวยเชื่อว่า ทุกคนรักแล้วก็คิดถึงพี่หนุ่มแล้วก็สิ่งที่จะทําให้พี่หนุ่มชื่นใจก็คือติดตามโหนกระแสค่ะค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนในห้องไม่หายไปไหนถ้าเกิดว่าเรตติ้งยังดีแล้วก็ทุกคนยังเข้ามาติดตามชมรายการหมูเชื่อว่าก็จะเป็นกําลังใจที่ดีนะคะ ก็หมวยก็จะนําความหวงวยใยของทุกๆท่านไปบอกพี่หนุ่มนะคะถ้าได้มีโอกาสคุยกับพี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มโทรมาหรือว่าถ้าพี่หนุม่มส่งลายมาหาหมวยยังไงหมวยก็จะได้บอกค่ะว่าพี่ๆนักข่าวฝากความหวงวยใยไปให้พี่หนุ่มด้วยค่ะขอบคุณมากๆ<ม>าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ